มาแล้วครับ
อ่า
นัมเบอร์วันเมืองเหนือ
อันนี้เป็นครอบครัวมาจากทีมงานแม่เลี้ยงทีน่านะคะจากกมลพันธ์ฟาร์มค่ะ มาโชว์ตัวทั้งหมดสามหนุ่มนะคะ อ่าตรงกลางได้เลยค่ะ อ่าหันหน้าไปทางนู้นทั้งหมดค่ะสวยงามเดี๋ยวเวลาที่เราเดินกลับเราก็เดินเรียงแถวกลับ นะคะจะเป็นภาพที่สวยงามมากเรียนเชิญแม่เลี้ยงค่ะ
ค่ะจากทีมงานกมลพันธ์ฟาร์มควายงามเมืองเชียงใหม่นะคะ หรือพ่อแม่พี่น้องจะรู้จักในนามของแม่เลี้ยงทีน่านะคะกมลพันธ์ฟาร์มควายงามเมืองเชียงใหม่อยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เป็นลูกหลานของเชียงใหม่เฮานะเจ้าเป็นฟาร์มควายที่กำลัง ตั้งขึ้นนะคะได้เกือบสี่ปีนะคะ วันนี้เรานำพ่อพันธุ์ ประจำฟาร์มของเฮานะคะมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนะคะตัวแรกตัวใหญ่นะคะ เป็นอดีตแกรนด์แชมป์ควาย งามเวียงโกไสจังหวัดแพร่ของปีที่แล้วนะเจ้าได้รองอันดับหนึ่ง รุ่นพ่อพันธุ์ฟันหนึ่งคู่งานชาติปีล่าสุดนะเจ้า ตัวนี้ชื่อสมญานามฉายาว่าเด็กยักษ์เชียงใหม่เจ้าใบบุญนะคะปัจจุบันอายุอยู่สี่ปีสี่เดือนนะคะความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะคะ ตัวนี้พันธุกรรมเป็นลูกของพ่อทองใบ แม่ทองคูณนะคะ เป็นลูกข้อของในฟาร์มของเราเองนะเจ้าปัจจุบันก็มีทายาทกำลังออกมากันนะเจ้ามีน้ำเชื้อจำหน่ายให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานำไปพัฒนาควายในคอกได้นะเจ้า หนึ่งชุด ห้าพัน บาท สิบสอง โดสนะคะแต่ถ้าพ่อแม่พี่น้องเฮาไปที่ในฟาร์มนะคะเฮามีแถมให้นะเจ้า
ขาใหญ่ใบบุญครับ
ตัวถัดไปนะคะเป็นพ่อพันธุ์รุ่นใหม่ของเฮานะเจ้าตัวนี้เป็นสายพัฒนา ตัวนี้มีชื่อว่าเจ้าช้างเผือกนะคะเจ้าช้างเผือกปัจจุบันอายุสองปีสี่เดือนนะคะเกิดวันที่ยี่สิบแปดสิงหา ตัวนี้เป็นลูกของพ่อแก้วฟ้าพญาควายเผือกกับแม่ลิจีนะคะแม่ลิจีเป็นควายเจ้าฟาราบัตนะคะตัวนี้เรานำเข้ามาพัฒนาการผสมระหว่างควายปลักกับควายน้ำนะคะนี่แหละคือคำที่เราต้องการ สื่อถึงว่านี่เป็นคือควายพัฒนานะคะตัวนี้จะมีกระดูกโครงสร้างที่ค่อนข้างใหญ่นะคะออกไทยแต่ มีลำตัวที่ยาว ตัวนี้น่าจะ นำมาพัฒนาลองพัฒนาควาย แม่พันธุ์ไทยของเราในฟาร์มก่อนนะคะปัจจุบันยังมามีน้ำเชื้อให้จำหน่ายเตือนนะคะ ตัวถัดไปนะคะเป็นพันธุกรรมมาจากของคอกบ้านติ๊กควายไทยที่เรารู้จักกันก็คือพ่อรุ่งเพชรนะคะตัวนี้มีชื่อว่าเพชรเพิ่มบุญนะคะเพชรเพิ่มบุญเป็นลูกของพ่อรุ่งเพชร ค่ะแม่บุญช่วยนะคะปัจจุบันอายุสองปีหนึ่งเดือนเกือบสองเดือนนะคะ อ่าตัวนี้คิดว่าเป็นอนาคตพ่อพันธุ์ที่ ทุกคนใฝ่ฝันที่จะใช้น้ำเจือแล้วก็ปัจจุบันมีคนจองน้ำเจือล่วงหน้าแล้วก็ติดต่อขอจองเป็นลูกสะใภ้หลายตัวนะคะแต่เรายังบ่เปิดผสมหรือว่ารับผสมจริงนะคะคงจะปลายปีถ้าพร้อมถ้าใดเราจะประกาศทาง เพจของกมลพันธ์ฟาร์มควายงามเมืองเชียงใหม่นะเจ้าส่วนกมลพันธ์ฟาร์มควายงามเมืองเชียงใหม่ปัจจุบันนะคะเราเลี้ยงควายอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบหกตัวนะเจ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาในของเชียงใหม่หรือว่าภาคเหนือใครสนใจดู เยี่ยมชมฟาร์ม หรือจะไปดูงาน ไปดูว่าการพัฒนาหรือการเลี้ยงควายหนึ่งร้อยยี่สิบหกตัวเนี้ยในฟาร์มเขาเป็นจะได้สามารถติดตามหรือติดต่อได้ตามเพจของกมลพันธ์ฟาร์มควายงามเมืองเชียงใหม่หรือสายตรงของทีน่าเองนะคะศูนย์ แปด เก้า หก สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ หกเอาเปิดทุกวันนะคะถ้าทีน่าไม่ได้อยู่หรือว่าไอ้ปอมไม่ได้อยู่ก็จะมี น้องๆนะคะคอย ฮื้อพาเยี่ยมชมควายในฟาร์มนะคะไปที่กมลพันธ์ฟาร์มแล้วดูควาย อีกอย่างหนึ่งที่ไปนะคะจะได้ชมช้างตัวเพราะ งานรักของเรานะคะเป็นฟาร์มช้างนะคะฟาร์มช้างของเราชื่อว่าบ้านช้าง Elephant Park กับกันตา Elephant Sanctuary ค่ะไปที่เดียวได้ดูตึงช้างแล้วก็ได้ชมตึงควายนะคะขอบคุณเจ้า
ขอบคุณแม่เลี้ยงที่น่าแตงนะคะสวยงามมากนะคะพ่อพันธุ์แต่ละตัวนะคะ บ้านช้าง Elephant Park นี่